สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมได้ทำเมนูจากบ้านสวนบ้านครัวของผมเองนะครับทุกคน เอ่อวันที่เราเนี่ยได้เก็บผักเก็บทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านมาทำเป็นกับข้าวกินครับ มีกี่อย่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีมีเจ็ดอย่างนะครับผมทุกคน นะมีอะไรบ้างเอ่ยคุณคดี
มีอะไรบ้างครับ น่ากินทุกอย่างเลยฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือคนแค่นี้แหละครับ
ฝีมือเราปลูกแล้วเราก็เก็บแล้วเราก็มาช่วยกันทำใช่ไหม
ใช่แล้ว
อะไรมั่งเอ่ย
ติ๊กต็อก
ติ๊กตอกส้มตำนี่เลยส้มตำส้มตำเส้นใหญ่ นะส้มตำเส้นใหญ่นี้มะละกอเราก็ปลูกเองมะเขือเคือเราปลูกเองนะ ใส่มะเขือใส่ถั่วนี่papaya salad นะ อันนี้เป็น chicken soup the mushroom นะ mushroom เห็ดนางฟ้านี่เราก็ปลูกเองใช่ไหม ต้นหอมใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะ chicken soup แล้วก็อันนี้ก็เป็นเมนูไข่เจียว แต่จริงๆแล้วมันคือไข่คน <laughs> ไข่คนสมุนไพรนะ ใส่ผักหลายชนิดมาก เพื่อนๆดูเองนะว่าใส่อะไรมั่ง ส่วนนี้ก็เป็นไก่จ้อนะครับ ทานกับมะเขือ ซึ่งเมนูอาหารที่แคนดี้ทำส่วนมากจะเป็นเมนูที่เน้น คาร์โบไฮเดรตโปรตีน มีไขมันด้วยนะ รวมถึงวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะ แล้วก็โฟเลตนะคะ แล้วตัวนี้เมนูเด็ดของเราอะไรเอ่ยพี่ปีเตอร์
อะไรเอ่ย
วุ้นเส้นผัดไข่
ยี่
เอ๊ซึ่งเมื่อเมื่อกี้พี่ปีเตอร์เก็บผักบุ้งกับต้นหอมมาใช่ไหม
ยี่
โอเค เรามาหม่ำกันเลย ลุย ลุยเลยกินทุกอย่างเลย ของเตอร์หมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs>
มันเลย <laughs> ของข้าเนี่ย
Yummy
ยำ
อ่ะ
อืม
ไข่คนเป็นไง อันนั้นเออลืมบอกว่าอันนั้นเมนูข้าวผัดนะ ข้าวผัดเห็ด
อ๋อ
ทีแรกแคนดี้ว่าจะทำเป็นข้าวผัดเจ เนาะเอาไปมาพี่ปีเตอร์ชอบทานไก่ เค เอฟ ซี ก็เลยสั่งไก่ เค เอฟ ซี มาทำเป็นข้าวผัด อันนี้ไข่คนสมุนไพร
อืมยำยำ
Smell good
อร่อย
อร่อย หอมไหม หอมไข่
ยี่
ซุปอ่ะ ซุป ซุปนี่เราใส่เต้าหู้ปลาด้วย เพราะว่าเราชอบทานเต้าหู้ปลา ส่วนมากเราจะชอบทานลูกชิ้นนะ แต่ว่าลูกชิ้นโปรดของเราก็คือเต้าหู้ปลา
ไหน
น้ำซุปเป็นไงคะ
ไม่ลองเลย
ใช้ช้อนสิคะ
ไม่มีช้อนกลาง
ไม่ต้องเพราะว่าซุปถ้วยนั้นของเตอร์คนเดียว ใส่ปากเลยครับ <laughs>
อร่อยมาก
อร่อยมาก ว้าว กลมกล่อม แล้วผัดเส้นน่ะ พอดีเมื่อกี้ทำซอสตกลงไปหนึ่งขวด <laughs> ล้อเล่น
จะกินได้ไหมเนี่ย
พี่ปีเตอร์เขาเป็นคนไม่ทานเค็มนะแคนดี้ก็เลยจะไม่ใส่เค็มเยอะ แล้วให้เขาไปปรุงใหม่เอาเอง อยากจะใส่หวานใส่อะไร แล้วก็เป็นคนไม่ทานเผ็ดด้วยนะ แต่เมนูส้มตำนี้พี่ปีเตอร์คงไม่ชิมใช่ไหม ร้อนอยู่นะบอกก่อน
ชิมแค่นี้
เป่าดิ
เหรอ
<laughs> เหมือนเสียงเป่าหอยแถวชายทะเล
อร่อย
<laughs> บางคนทำผัดวุ้นเส้นนี่ไม่แช่เส้นก็มีใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออเอาไปต้มใส่น้ำซุปเลย แต่ของแคนดี้จะต้องแช่เส้นไว้ก่อน พี่ปีเตอร์เป็นคนช่วยแช่วุ้นเส้นนะ เอาส้มตำสักคำดิ spicy ไหมลองชิมดิ
กินเผ็ดไม่ได้
คำเดียว ชิ้นเดียว จิ๊ดจิ๊ดเราเป็นลูกอีสานนะ
แต่แขวอยู่กรุงเทพ
<laughs> Spicy salad is special menu by Candy บอกเลยนะว่าถ้าไม่ใช่คนของฉัน ฉันไม่ทำให้รับประทาน โอเค bye see you there thank you for enjoy our food Welcome to Peter Grand Homestay Holiday and Travel. One person one thousand baht per night, include three meal and travel in town. Bye.